เครื่องดักสัตว์ถักเป็นตาร่างแหใช้จับนกหรือกระต่าย
ตาข่ายค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ไปแก
แล้วไหนเจคุณแม่
แกบอกเลยว่าถ้าเกิดซื้อญี่ปุ่นนะมันจะมีตั้งแต่แบบตาข่ายยาวตาข่ายถี่
เฮ้ยเจฉลาดทำไมเอามาใช้ในเกมบ้างล่ะ
เจ๊ลืมไปจะตกแล้วเจ๊ลืมไปจะตกแล้ว
กลับไปต่อที่คุณจิ๊บครับ รู้สึกหมู่นี้นี่ท่าเธอนี่แบบครบเครื่องจริงๆเอาล่ะแล้วความรู้สึกที่ได้ไปดวลกันต่อนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์พอที่จะรอดไปได้
ครับ
เพราะเราเป็นตุ๊ดที่ยังพอมีสติอยู่
ใช่เป็นตุ๊ดขี่ม้าด้วย
ตูมจะพยายามไม่ให้กระทบกระทั่งอะไรมากจะให้จิ๊บลงไปแบบเงียบๆและจะได้เริ่มเกมกับสุดที่รักน้องเมฆสักที มีเป้าหมายชัดเจนและพร้อมพุ่งชนค่ะพร้อมพุ่งชนค่ะ
ถ้าพร้อมแบบนี้เริ่มการแข่งขันเลยดีไหม
ได้ค่ะพี่เอ
เกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับดีเจมะตูม เครื่องดักสัตว์ถักเป็นตาร่างแหใช้จับนกหรือกระต่าย
ตาข่ายค่ะ
ถูกต้องครับ
ไปแก
แล้วไหนเจคุณแม่
แกบอกเลยว่าถ้าเกิดซื้อญี่ปุ่นนะมันจะมีตั้งแต่แบบตาข่ายยาวตาข่ายถี่
เฮ้ยเจฉลาดทำไมเอามาใช้ในเกมบ้างล่ะ
เจ๊ลืมไปจะตกแล้วเจ๊ลืมไปจะตกแล้ว
กลับไปต่อที่คุณจิ๊บครับ เห็นผิดพลาดไปเห็นคลาดเคลื่อนไปจากของเดิม
ตาล้า
ไม่ใช่ครับ
ตาปลา
ไม่ใช่ครับเห็นผิดพลาดไปเห็นคลาดเคลื่อนไปจากของเดิม
ตาลายตาพลาดตา
ไม่ใช่ครับ เห็นผิดพลาดไปเห็นคลาดเคลื่อนไปจากของเดิม
ตาเลือดตา
หมดเวลาครับ มะตูมตอบได้ไหม
นี่คนตอบได้นี่
หนูตอบได้ค่ะแต่หนูขอไม่ตอบ
ให้
ใครตอบได้
ตอบ
ให้ซันตอบครับ
ตาฟางป่ะครับ
ตาฟาง
มันเป็นไก่เหรอ
ไม่ใช่สิครับ
ไม่ใช่
คำตอบที่ถูกคือตาฝาด
เห็นไหมพี่ตาฝาด
นี่ไง
ยาก
โอ้โหและในที่สุดการดวลครั้งที่3ผู้ชนะได้แก่มะตูม
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
ส่งคุณจิ๊บดีกว่าเดี๋ยวนับให้ช้าๆถ้าพร้อม นับ1 2 3เชิญครับเชิญครับเชิญครับ